สวัสดีค่ะเซลฟางเพชรยนต์นะคะ วันนี้ฟางอยู่ที่สาขา1นะคะ เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ มีนบุรีค่ะ วันนี้นะคะฟางจะมารีวิว Toyota Altis นะคะ 1.6G นะคะ ปี 16 ค่ะ ที่สาขา 1 กันเลย เพราะว่าของเราเนี่ยมีสต็อกที่เยอะมากๆเลยค่ะสำหรับ Altis นะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดอันดับหนึ่งของเราเลยค่ะ ในส่วนของปี 16 นี้นะคะ จะได้กระจังหน้าโครเมียมค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นไฟหน้านะคะ multi-reflector ค่ะ เป็นล้อแม็กนะคะ เดิมๆจากโรงงานค่ะ เป็นแม็กขอบ 16 นะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์นะคะ เครื่องด้วย Duo VVTi ค่ะ สวยๆเลยค่ะ คันนี้กระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ พร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยค่ะ กระจกเดิมแท้จากโรงงาน Toyota นะคะ ทุกบานเลยค่ะ มาดูด้านในกันนะคะ ด้านในก็จะได้ในส่วนของออโต้นะคะ 1 บาน แล้วก็ระบบ push start นะคะ เป็นปรับกระจกไฟฟ้าด้วยนะคะ พวงมาลัย multifunction ค่ะ คันนี้ไมล์นะคะ 186,729 กิโลเท่านั้นเองค่ะ เครื่องเล่น CD นะคะ FM เบาะภายในสีเบจนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เบาะไม่มีแตกนะคะ ไม่มีย่นค่ะ ตึงๆสวยๆเลยค่ะ มาดูน็อตกันบ้างนะคะ น็อตแท้น็อตเดิมจากโรงงานแน่นอนค่ะ ไม่มีขยับเลยนะคะสำหรับToyota Altis นะคะ หรือว่ารถทุกรุ่นของเรานะคะ ก็คือรับประกันโครงสร้างค่ะ ไม่มีตัดต่อแน่นอนนะคะ มาดูโครงสร้างกันบ้างนะคะ โครงสร้างแท้โครงสร้างเดิมนะคะ ต้องมีเม็ดอาร์ตกลมๆแบบนี้เลยค่ะ สวยๆเลยค่ะสำหรับคันนี้ มาดูด้านในกันบ้างนะคะ ฝั่งผู้โดยสารเนาะ ภายในกว้างมากค่ะ เป็นรถขนาดกลางเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับเก๋งนะคะ เก๋งขนาดกลางที่ให้ความกว้างความใหญ่นะคะ เหมาะกับการใช้งานมากๆค่ะ น็อตตรงประตูนะคะ แล้วมาดูโครงสร้างด้านหลังกัน สวยๆเลยค่ะ เม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ แท้เดิมจากโรงงานแน่นอนค่ะ ไม่มีตัดต่อนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะคะ ไม่มีไฟไหม้แน่นอน เพจแท้เพจเดิมจากโรงงานยังติดอยู่ครบเลยนะคะ มาดูด้านหน้ากันบ้างนะคะ เครื่องยนต์นะคะ VVTi นะคะ 4 สูบ เครื่อง 1.6 นะคะ เครื่องแห้งนะคะ ใช้งานได้ปกติค่ะ ใช้งานดีเยี่ยมเลย ไม่มีไหลไม่มีเยิ้มเลยนะคะ น็อตนะคะทางซ้ายและขวานะคะ ก็น็อตแท้น็อตเดิมค่ะ ไม่มีขยับแน่นอน สติกเกอร์นะคะ ยังติดครบอยู่เลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าคันนี้ใหม่มากๆค่ะ เป็นรถที่คัดเกรด A จริงๆนะคะสำหรับเพชรยนต์ของเรา รถสวยมีคุณภาพแน่นอนค่ะ ลูกค้าซื้อไปนะคะ กลับมาซื้อใหม่ด้วยนะคะ โครงสร้างเดิมโครงสร้างแท้นะคะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหา Toyota Altis 1.6G นะคะ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 445,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ของเราเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะคะ สวยๆ คัดเกรด A มาให้เลยค่ะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 064-2539366 ค่ะ หรืออยากจะเข้ามาดูรถจริงก็เรียนเชิญที่สาขา 1 นะคะ เสรีไทย 68 แยก 1 ค่ะ หรือว่าสาขา 2 เลยซอย 95 มาประมาณ 20 เมตรค่ะ